สวัสดีครับผมโชคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งสำหรับไปแค้มป์ปิ้งหรือว่าใช้ที่บ้านก็ได้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้แล้วมารีวิวนี้นะครับ เป็นกล่องอเนกประสงค์ครับ ของ Mount Peak นะครับ แบบแกะกล่องกันเลย ข้างในกล่องนะครับ เขาก็จะห่อตัวฟอยล์มาเลยครับ ตัวฟอยล์ตัวเป๊กนะครับ เมื่อเราแกะออกมานะครับ เขาก็จะแพ็คมาอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเลยครับ มีแผ่นไม้ด้วย เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับ มาแกะถุงออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บติดก่อนนะครับ นี่ครับมาแกะออกมาแล้วครับ เขาจะมี แผ่นไม้นะครับ นี่แผ่นไม้ ไม้ครับวางไว้นี่ก่อน แล้วก็ชิ้นประกอบนะครับ นี่ครับ เวลาที่เราจะประกอบนะครับ ก็แค่ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เมื่อเราขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปครับ มันจะลงล็อกกันพอดีเลยครับ เสียบเข้าไปนะครับผมทำก่อน นี่ครับ เสียบทางซ้ายก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ง้างขึ้นมา ทางข้างนะครับ ทางข้าง ครับ ก็เสียบอย่างนี้ นี่ครับ ก็จะอยู่แล้ว ส่วนไม้ตัวนี้นะครับ วางไว้ข้างบนนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็นชั้นอย่างนี้พอดี เวลาที่เราจะเปิดด้านหน้านะครับ ด้านข้างทุกข้างเลย มันจะมีตัวสลักล็อกนะครับ เราแค่กดไป ก็จะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ เปิดได้หมดทุกมุมเลยนะครับ นี่ครับ เปิดเพื่อใส่ของเข้าไป ด้านบนก็วางของได้ เก็บของได้ นะครับ งานพลาสติกเขาหนาพอสมควรนะครับ แข็งแรงอยู่พอควร รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ยังไงครับ กับกล่องตัวนี้ สำหรับแค้มป์ปิ้ง ของ Mount Peak นะครับ มีที่ล็อกให้ด้วย เวลาล็อกเราก็แค่กด ดันเข้า เวลาปิด นี่ครับ พอดันเข้าไปมันก็จะล็อก นี่ครับ ก็ล็อกแล้ว ตัวไม้ก็ยกออก ด้านในก็เป็นที่วางของได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ของ Mount Peak ไม่หนักมากนะครับ กำลังดีเลยเปิดได้ทุกมุมเลยครับ ใช้งานดีครับ ราคาก็ไม่แพงมากเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับกล่องใบนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ